สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพุทธศาสนิกชนที่รักยิ่งนะครับ ภาพที่ท่านเห็นนี้นะครับเป็นภาพพุทธรูปนะครับจากศูนย์พุทธคุณนะครับ แห่งประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นพระดีนะครับราคาถูกเป็นพิเศษนะครับเพื่อนำให้พี่น้องนะครับ และประชาชนทั่วไปได้บูชาในราคาถูกเป็นพิเศษนะครับท่านสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ อาจารย์ปุ๊บางนาหรือ อาจารย์เอกจราจรนะครับที่หมายเลข 083-611-3000 083-611-2000 ได้ตลอดเวลาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับนะพี่น้องสนใจจะนำไปบูชาติดต่อเราทันทีครับบุญกุศลแรงนะครับอยู่ภายใต้ร่มพระ สมโพธิพานนะครับพระพุทธศาสนาของเรานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยนะครับนี่คือพระพุทธรูป ปางต่างๆนะครับ นี่ที่เห็นนะครับ พระพุทธรูปนะครับแล้วก็ พระเจ้า เมงรายมหาราชนะครับ รูป นี่จตุคามรามเทพนะครับ ซึ่งศูนย์พุทธคุณนะครับก็เปิดจำหน่ายในราคาพิเศษนะครับพิเศษสุด นะครับท่านสามารถติดต่อมาได้นะครับ รูปปางต่างๆเหล่านี้นะครับที่ หลวงปู่บางนานะครับหรืออาจารย์เอกจราจร นะครับพระพิฆเนศนะครับสวยเชียวสวยสวยงามมากครับติดต่อได้ 083-611-2000 083-611-3000 นะครับชาวไทยนี่พระพิฆเนศปางต่างๆนะครับ นะครับท้าวเวสสุวรรณสวยงามทีเดียวครับ นี่ครับนำไปบูชา นะครับในราคาพิเศษสุดนะครับติดต่อได้ที่ศูนย์พุทธคุณนะครับศูนย์พุทธคุณนะครับ ติดต่อคุณนะครับอาจารย์เอกจราจรครับ 083-611-2000 ครับ 083-611-3000 ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ถือว่าคุ้มครองนะครับคุ้มครองให้โชคให้ลาภนะครับพี่น้องยินดีนะครับ ยินดีนะครับศูนย์พุทธคุณนะครับ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะครับช่วยกันพี่น้องชาวไทยนะครับติดต่อได้ที่ 083-611-3000 ครับท่านสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยนี่อีกมุมหนึ่งนะครับของพระพรหมนะพระพรหมนะครับ ซึ่งว่า ปกบ้านขุมเมืองนะครับอันนี้เราก็ นะครับบริการให้พี่น้องจากศูนย์พุทธคุณในราคาพิเศษ ติดต่อได้ที่อาจารย์เอกนะครับ 083611 ครับผม 3,000 ครับ 0836112000 ครับท่าน สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยนี่คือเสียงจากศูนย์พุทธคุณนะครับ มีประติมากรรมรูปแบบต่างๆ ให้ท่านนำไป ประดับตกแต่งที่บ้านนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์พุทธคุณนะครับ ที่อาจารย์เอกจราจรนะครับ หรือ ลุงปุ๊บางนาของเรานะครับนี่นะครับ ราคาถูกเป็นพิเศษครับ สามารถไปประดับบ้านนะครับ โดยท่านไม่คิดมาก่อนว่าเอ๊ะทำไมประติมากรรมชั้นยอดชั้นเยี่ยมของประเทศชั้นนำขนาดนี้นะครับทำไมราคาถูกเป็นพิเศษครับ ก็เราอยากให้พี่น้องประชาชนได้สิ่งดีๆครับท่าน จากศูนย์พุทธคุณครับ นะครับ โดยเมตตาธรรมค้ำจุนโลกครับ เราได้ช่วยเหลือกันนะครับในรูปแบบนะครับนำไปบูชานะครับ ในราคาถูกติดต่อได้ที่ศูนย์พุทธคุณนะครับ083 นะครับ 611 3000 083 611 2000 ครับ หรือที่ออฟฟิศ 02355 6175 ครับท่านนะครับ ภาพที่เห็นนะครับนี่ครับ นะครับ ท่านสามารถนำไปบูชานำไปตั้งไว้ประดับห้องนะครับแล้วแต่สะดวกนะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ซึ่งหาที่ไหนไม่ได้ครับนี่หนึ่งเดียว หนึ่งเดียวครับสวยมากนะครับนะครับ ตามที่เห็นนะครับสิงห์ พญาครุฑนะครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยนะครับ นี่มุมหนึ่งครับของประติมากรรมอันชั้นยอดของโลกนะของประเทศไทยนะครับ แต่ราคาติดดินราคาถูกนะครับ ท่านสามารถสั่งจองได้จากศูนย์พุทธคุณนะครับ โดยผ่านมาทาง ลุงผู้บางนานะครับ หรืออาจารย์เอกจราจรนะครับ ได้ตลอดเวลานะศิลปะชั้นเยี่ยม แต่ราคาติดดินท่านเชื่อไหมครับ ราคาถูกเป็นพิเศษนะครับ เหมาะสำหรับนำไปเป็น ประดับไว้ที่บ้านนะครับ หรือประดับสำนักงานนะครับนะเสริมเกียรติเสริมบารมีนะครับ ของผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเรา หรือไปไว้ในบริษัทก็นับว่าเป็นมงคลยิ่งนะครับในรูปแบบต่างๆนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับที่อาจารย์เอกจราจร 0836112000 0836113000 ครับท่าน ขอบพระคุณครับ ศูนย์พุทธคุณครับ สวยมาก สวยมากนะครับนี่
ส่งเล่มนี้เสร็จฉันบล็อก
เกิดจากธรรมชาตินะครับเกิดทับทิมบ้างอะไรบ้าง
ต่อราคาต่อเกินเลยอะพี่อ้อย ใช่เขาขายฉันเห็นอยู่ตอนฉันเข้าไปดูโปรไฟล์ตั้งแต่วันที่มันโทรวีฉันอะฉันก็เลยเข้าไปดูโปรไฟล์อ๋อขายของขายเหมือนกัน
นี่ประติมากรรม
ราคาหินซื้อทองได้เลยไง
ฮะ
ถ้าซื้อหินก็ซื้อทองดีกว่านะ
อีกแล้วครับพี่น้องนี่คือ ประติมากรรมชั้นเยี่ยมในราคาถูกนะครับจากศูนย์พุทธคุณส่งมาให้พี่น้องนะครับ นำไป ตกแต่งในราคาถูกเป็นพิเศษนะครับเชิญนะครับเชิญนะครับติดต่อได้ที่ศูนย์พุทธคุณของเรานะครับนะที่ลุงปู้บางนาหรืออาจารย์เอกจราจรนะครับในราคาถูกเป็นพิเศษครับติดต่อโดยด่วนครับ 083-611-2000 ครับทันทีทุกที่ทุกเวลา เมตตาธรรมค้ำจุนโลกเชิญครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ